เอาละครับผมวันนี้ ซึ่งก็เป็นวันเดิมนะครับวันที่19นะครับผม ก็ไปจะไปถ้าตัดวันนี้เราจะลงทั้ง2คลิปเลยนะแยกกันไป อ่ะ อันนี้ตัวปัญหาของเรานะครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับ เจ้าปัญหาของเราหายากหาเย็นนะครับก็คือตอนนี้ เป็นตัวเดียวที่ผมซื้อมาจากบางแค นะครับผม ก็หมดนะครับตอนนี้เหลือแค่ตัวนี้เลยนะครับ อยู่ๆนะครับอยู่ๆเจ้าตัวนี้ก็ เหมือนจะเป็นตัว เก่งตัวโหด ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันตีแรงซะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆก็ หลายคนนะครับยูทูบเบอร์สายเบเบดเขาก็พยายามหา combo ให้มันอยู่นะครับก็ จริงๆแล้วผมก็คิดอยู่ในหัวอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะเบสมันตีแรงมาก ถ้าเปลี่ยน2อันเนี้ย อาจจะเก่งขึ้นเยอะนะครับเปลี่ยนรัชเชตกับบิด นะครับให้มันลดทอนความตีโหดลงมาหน่อยให้มันหมุนได้นานขึ้นอีกหน่อยเนี่ยผมว่าอาจจะดี โอเคอันนี้ก็เป็นเซต UX นะครับ01 02 03 ก็2อันนี้จะเป็น starter นะมีที่ชุดมาให้นะครับ01กับ02 03 ก็จะเป็น ตัวที่ไม่มี ที่ชุดมาให้นะครับผมแต่ว่าเขาหาในควักนะครับผมตอนนี้แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ตัวแทนบางเจ้าเขายังมีอยู่เยอะนะครับลองเช็คกันดูดีๆนะครับผมใครที่อยากได้ตัวแทนนะ เพราะ KC เขาก็แปะให้แล้วว่าร้านตัวแทนมีตรงไหนบ้างนะครับผมก็ ไปเลือกไปหยิบไปจับกันได้โอเคอันนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ ก็เป็นการ unbox ให้ดูเฉยๆแล้วก็ดูว่า combo ที่เขาแนะนำเนี่ยมันคืออะไร เผื่อใครที่อยากจะเล่นนะครับ จริงๆแล้วผมว่ามันเก่งทุกตัวแหละนะ อยู่ที่ว่าคุณเล่นตัวไหนแล้วมันถนัดมากกว่า ถนัดมือคุณอะ ซึ่งผมอะยังไม่เคย ผมเคยเล่นแต่พวกภาคเก่าอะฮะเต่าขนอง มังกรฟ้า เสือขาวหงแดงนะครับนั่นคือล่าสุดที่ผมเคยเล่นนะ ก็อันนี้มันก็ใหม่เหมือนกันเอาตรงๆยังไม่เคยชูดลงเขาเรียกว่าอะไรยังไม่เคยชูดลง ไม่เคยชูดลงสนามเลยเนี่ย แล้วก็จะไปแข่งอยู่แล้วนะครับผมก็ ว่ากันไปครับครั้งแรกก็เป็นเอาประสบการณ์ ไม่ได้อะไรมาก แจ่มอ่ะ นี่ ได้ที่ชูดเป็นสายสีน้ำเงินมาเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะสายก่อน เพราะว่าไอ้สายนี่มัน คือผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นแบบเชือกหรือเล่นแบบสายนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเชือกดีกว่า บางคนก็บอกว่าสายดีกว่า นะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เบเบดสีน้ำเงินของผมมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำให้มันตรงยังไงนะครับ สาย เดี๋ยว ก็คือเขาว่าถ้ามันงอมันจะ พังไวนะ เฟืองมันก็จะขูดกันเยอะไง ถ้ามันงอ สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องให้มันตรงนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะที่ชูด ก็ไปรีแกะให้ดูเป็นตัว ของเบสมันเลย เบเบดมันเลยแล้วกันนะครับดูดิ ผมรู้สึกว่าเขาทำ สีน้ำเงินได้สวยทุกตัวเลยอะครับ นี่เป็น บิดตัวใหม่นะ ก็เป็นบิดสาย Attack นะครับ บิด A นะครับ อันนี้ Attack น่าจะจ๋าอยู่อะ เฮ้ย ถ้ามันเตี้ยมันแทบจะใช้แทน Low Fat ได้เลยนะครับเนี่ย เอาจริง และดีกว่าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลอง อันนี้คือ160 160 ใช่ป่าวะ ขอดูอีกแป๊บ 160 ใช่ นี่ อย่างเตี้ยบอกเลย โอ้โห โอ้โห เป็นเบสที่หนัก หนักมากเลยครับนี่ หนักกว่าไอ้ตัวนี้ทั้งตัวอีกอะ ไม่รู้พูดเกินไปหรือเปล่านะ แล้วก็ <laughs> ความรู้สึกแม่งบอกอย่างนั้นเลยนะครับผม โอเค ลองประกอบก่อน ปึ๊บ จอมทำลายล้างครับ เทพเจ้าแห่งจอมทำลายล้าง ซีรีส์ใหม่ก็จะหมุนแล้วตรงหน้ามันจะไม่หมุนตามแล้วนะครับ ผมว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คนเอามาแข่งเยอะ เชื่อผมดิ คือกะแบบ one hit kill เลยอะ ก็คือแลกเลยอะ ถ้าไม่ได้ก็คือเสีย1แต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค จอมทำลายล้างครับ เอาไปไกลๆก่อนครับ เราไม่ใช่สายทำลายล้างนะ เราเป็นสาย วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงกันไปข้างนะผมกะว่าจะเล่นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ลืมดูคอมโบในกล่อง ผมว่ามันต้องแบบผมอะแบบที่ว่าให้มันทอน แรงมันลงอะเชื่อดิ เอ้า เดี๋ยวนะ เอ๊ะ งงง ทำไมมัน เขาให้ นี่3ตัวมันมาจาก3กล่องเลยนะเนี่ย หรือนี่คือ คอมโบสุดโหดที่เขาคิดกันไว้แล้ว คือคุณต้องซื้อ3กล่องอย่างนี้หรอ เฮ้ย นี่คือความลับเลยปะเนี่ย คือถ้า3ตัวนี้รวมกันแล้วจะเป็นสุดยอดเบเบด เหรอ ใช่เหรอวะ จริงปะเนี่ย ผมว่าแปลกไอใบนี้ผิดปะเนี่ย ผมว่าแปลกๆว่ะ แต่น่าสนใจ มันอาจจะเป็นกิมมิคของมันหรือเปล่า ไอ UX เนี่ย เพราะ3กล่องอาจจะ เป็น3ชิ้นที่สลับกันเลยหรือเปล่า โอเค เฮ้ย งั้นเดี๋ยวใบนี้วางไว้ก่อน เอาไว้เช็ค เอาไว้เช็ค ถ้าเป็นไปได้ก็คือทุกคนอาจจะต้องซื้อ3กล่องนะครับเนี่ย แบบซื้อ3กล่องก็ได้คอมโบสุดโหด คอมโบแชมป์อะไรประมาณนี้ ไปเลย แปลกๆ เนี่ยทำให้ผมรีบอยากแกะเลย อยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจะให้3ตัวมารวมกันอย่างนั้นเลยจริงๆหรือเปล่านะ เฮ้ย ถ้ามันใช่อย่างนั้นผมจะทำ คลิปแยกแล้ว จะลองเนี่ย ไอ้3ตัวนี้สลับกันดูดิ ว่ามันจะ โหดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ จะโหดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า นี่ มันไม่มีอะไรมากนะ มันแทบจะเหมือนกัน เพราะว่าฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ผมสนใจตอนนี้มันไม่ใช่ ตัวเบเบดแล้วนะครับเนี่ย ผมไปสนใจเรื่องคอมโบที่แม่งแถมมานะครับ จริงๆ ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าไอ้เบิร์ดเนี่ยมันไม่ใช่พระเอก พระเอกก็คือตัวนี้ พระเอกที่ไหนไม่เคยชนะใครเลย และอันเนี้ย อันนี้มันมีเด่นที่อันนี้นะที่ผมซื้ออะผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง ratchet หรือว่า base มันเลยนะ ผมคิดถึงตัว bit มันนะ เพราะว่ามันเป็น bit ใหม่ทั้ง3กล่องนี้มันเป็น bit ใหม่อะอย่างว่าก็อาจจะต้องซื้อทุกคนจริงๆนะครับ แบบคนละ3จริงๆ อันนี้มันก็เป็น bit ที่เอาไว้ คือผมอาจจะเอาไว้สฟิงค์คาวผมยังไม่ลงตัวอยู่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะใช้ bit อะไร ก็เดี๋ยวจะต้องลอง ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวต่อก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูคอมโบ จะได้เสร็จๆไปนะครับผม โอเค ปึ๊บ ถามว่าสวยไหม เนี่ย จะเป็นพระเอกได้ยังไงอะ คุณ <laughs> เพื่อนดูดิ ตัวไหนมันควรจะเป็นพระเอกกว่ากันอะ นะแค่ไอ้นี่มันก็เฮลแล้วอะนะ พระเอกมันต้องมังกรนี่แดนบัสเตอร์นี่มันต้องเป็นพระเอก ดูความสวยนะ ส่วนตัวผมว่า <laughs> แดนบัสเตอร์มันสวยกว่าเยอะ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ออกก่อน ต่อไปก่อนนะครับ ต่อเป็นตัวของมันไปก่อน แต่พอต่อแล้วสีมันเข้ากันเนาะ มันเป็น เฉดที่ร้อนแรงมากนะครับ แต่ตัวเบลดมันก็ ซึ่ง ก็อาจจะออกแบบมาเพื่อความเก่งก็ได้เนาะ ถ้าเราคิดอย่างนั้นใช่ไหม เนี่ยมันเป็นไปได้นะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ยอย่างนี้มันจะ งัดเขาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวว่าไป เรามาดูคอมโบ แต่ว่าไอ้ดิสบอลมันจะไปใส่กับใครได้ ผมยังไม่รู้เลยว่า ไอ้ตัวดิสบอลนี่มันจะเก่งกับใครนะครับ อ้าว อ้าว เหมือนกัน เหมือนกันเดะ หรือว่ามันเป็นแค่แบบ3ตัวที่รวมกันได้สุดยอด เบเบด อย่างนั้นหรือ มีแววแล้วล่ะว่ามันจะให้เราประกอบออกมาได้เป็นตัวนั้นตัวเดียวนะครับผมก็ โอเคไขข้อสงสัยแล้ว ไอแมนนวลมันจะเหมือนกันแน่ๆล่ะทีเนี้ย ก็เดี๋ยวลองเลยตัวเนี้ยมันจะเก่งแล้วแค่ไหนอะถูกไหมมันต้องเก่งอะเพราะทุกตัวที่ผ่านๆมาที่ผมดูเขาทำคอมโบตาม แมนนวลมันอะก็เก่งทุกตัวเลยนะเนี่ยตามไกด์มันอะ ลองต้องลองเดี๋ยวลองเลยนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ลองวันนี้นะครับเพราะว่ามีภารกิจต้องไปทำนะครับซักผงซักผ้า ไม่รู้ซักเสร็จหรือยังตอนนี้ปล่อยอบอยู่นะครับ มาเราไปดูตัวที่เขาว่าเป็น เก่งนะเก่งหนานะครับหากันให้ควัก แหม หากันพลิกแผ่นดินนะครับก็คือหน้าเก่าๆอ่ะเขาก็จะมีตัวเก่าๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะซื้อ3กล่องใหม่นั้นนะครับก็จะได้ตัวใหม่ไม่ต้องซื้อตัวซ้ำนะก็ว่ากันไป มันจะเก่งแล้วแค่ไหนใช่ไหมครับตัวนี้ ดูให้มันถ่ายอันนี้อย่างที่บอกนะมันจะเป็นแค่ตัวเบเบอย่างเดียวเลยนะครับผม ที่เป็น Wizard Rod นะครับมากับ 570 dB แปลกๆแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีจริงไหม dB คือบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ได้เรื่องนะครับ แต่เท่าที่ผมดูจากรูปทรงอ่ะมันก็ไม่น่า จะดีเท่าไหร่ เอ๊ะ อ่ะ เหมือนกันเลย พอเป็นอันนี้ก็ไม่มีไกด์ให้ โอเคแปลว่า เดี๋ยวผมลองทำสุดยอดเบเบดที่ไกด์เขาให้มาก่อนนะครับผม ว่ากันไปแล้วนะครับ สุดยอดเบเบดกำลังจะถือกำเนิดขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันเก่งอ่ะอย่าเพิ่งไปซื้อ3ตัวแล้วเอาไปทำกันนะ รอคนอื่นเขาไปลองก่อนเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ลองวันนี้นะครับ ก็น้องๆหนูๆก็ไปเอาคอมโบปกติที่เขาใช้กันนะเอามาเล่นกันก่อนเชื่อผม ไอตัวที่2ก็ไม่ค่อยได้โชว์ให้กล้องดูเลยนะ มันตื่นเต้นกับไอ combo guide นั่นเกินไปหน่อย โอเคเดี๋ยวแก้ตัว เดี๋ยวมันโชว์หนักๆไกลตัวนี้แหละ Wizard Rod นะครับ ถามว่าดีไซน์เป็นไงผมชอบนะ ไม่รู้ว่ามันสร้างมาเพื่อให้เก่งด้วยหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันโอเคอ่ะมันสมดุลนะมันเท่อะมัน stamina มันเป็น stamina ที่แท้ true อ่ะ นะมันดูมีลูกแก้วพลังนะ นี่ก็เป็น ratchet นะครับ570เป็น ratchet ใหม่ สวย ใช้ได้ บิด ดิสบอลนะครับผมเหมือน เป็นไงความ stamina มือหมุนก็ ปั่นแล้วนะครับ งั้นลองประกอบก่อน ให้เห็นตัวมันเป็นๆก่อนนี่ อย่างสูง ผมบอกเลยว่า ร่วง โดนตีทีเดียวร่วง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ combo ที่เขาแถมมา ไหนมาลองทำกันสิ มาลองทำกันนะครับ combo เขาให้ใช้อะไร ให้ใช้ base ของ Hellhammer Ratchet ของ Wizard Rod แล้วก็บิด ของ Dan Buster อ่ะ เพื่อนๆว่าเก่งไหมล่ะ มันแปลกๆนะล่ะมันดู ลองเดี๋ยวผมลอง แต่ เพื่อนๆไปลองกันแล้วเก่งไหมบอกผมด้วยนะ มันก็จะกลายเป็น สาย balance ที่โจมตีมันก็จะ กลายเป็นโจมตีเลยหรือเปล่า มันกลายเป็นโจมตีเลย ไม่แน่นะ เนี่ยแต่ผมลงคลิปไปฮะเดี๋ยวเขาก็ทำกันแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะทำเชื่อดิใครแม่งซื้อมาแม่งเห็นอย่างเงี้ย มันต้องลองทำเล่นกันทุกคนอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ UX 3 ตัวใหม่นะ ก็เดี๋ยวลองเลย เดี๋ยวลองการฟิวชั่นตามนี้เดี๋ยวผมลองเลย โอเคไว้ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผม คลิปหน้าอาจจะเป็นการ โชว์ทีมแล้วนะโชว์ทีมที่จะไปลงแข่งในวันที่29เอ้ย28นะครับ ก็โชว์กันไปเลยนะครับผมว่าเอาอะไรไปนะครับ ก็แต่อาจจะต้อง ไม่รู้ว่า จะได้อัดวันไหนนะหรืออาจจะไม่ได้อัดก็ได้นะครับคลิปนั้นอาจจะไปเจอกันอีกทีงานแข่งเลยก็ คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมฝากไว้กับคอมโบนี้ด้วยสุดโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อาจจะโหดไปแล้วครับบ๊ายบาย